สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะ ประภาสองแปดเก้านำผ้าไหมสวยๆมาให้ชมอีกแล้วนะคะ สนใจผ้าไหมค่ะ ทักเบอร์นี้เข้ามาได้นะคะ แอดไลน์มาคุยกันได้นะคะ ผ้าไหมสวยๆค่ะ มาชมผ้าผืนแรกนะคะ เป็นผ้าห้าตะโกโทยกดอกนะคะ ลายขอเจ้าฟ้าแบบใหม่ เป็นขอขิดนะคะ ขอเจ้าฟ้า ลายขิดนะคะ แบบนี้ สมปักปูมชายครุยค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ สามพัน สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ขอเจ้าฟ้านะคะแบบใหม่ ผืนต่อไปนะคะ ห้าตะกอทอยกดอก มีหน้านางชายครุยค่ะ ห้าตะกอทอยกดอกเม็ดพริกไทยนะคะ หน้านางเป็นแบบนี้ ลายเล็กๆนะคะ ผ้าเชิงบนล่างค่ะ มีหน้านางชายครุย ผ้าไหมสวยๆนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ วันนี้ลดพิเศษค่ะ ผืนละ สามพัน สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สามพันสามร้อยห้าสิบ บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ เรามีการประกัน สินค้าสูญหายด้วยนะคะ เพราะว่า กลัวผ้าไม่ถึงลูกค้านะคะ ผ้าถ้าเกิน สองพัน นะคะ จะทำประกันผ้าทุกชิ้นนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะหายนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ห้าตะกอโทยกดอกลายลูกแก้วมีหน้านางชายครุย แบบนี้ค่ะ สีฟ้าสวยๆ ลายสวยมากนะคะ ลายก้นหอยสวยๆนะคะ ผ้าเชิงบนล่างค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ สามพันสามร้อยห้าสิบ บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ห้าตะกอทอ ยกดอกลายลูกแก้วมีหน้านางชายครุยนะคะ สนใจทักมาค่ะ ผืนนี้เนื้อผ้าสวยนะคะ ท่านใดที่ชื่นชอบผ้าห้าตะกอทอยกดอกนะคะ รับไปดูแลค่ะ ผืนต่อไปนะคะห้าตะกอทอยกดอก เม็ดมะยมนะคะ มีหน้านางชายครุยนะคะ ผ้าเชิงบนล่างค่ะ ผ้าเชิงบนล่างนะคะ หน้านางผืนนี้หน้านางเป็นแบบนี้ นะคะ ฟ้าน้ำเงินนี้ สวยค่ะ โทนฟ้าโทนน้ำเงินชอบ ท่านใดสนใจทักมานะคะผืนละ สามพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ มีการประกันผ้าหายด้วยนะคะ เราทำประกันผ้าหายด้วยนะคะ มีของแถมด้วยนะคะ อาบน้ำยาเราอาบน้ำยาแบบลงน้ำนะคะ อาบน้ำยาแบบลงน้ำ สีตกจะรู้ค่ะ ถ้าลงน้ำ ผืนต่อไปค่ะ ห้าตะกอโทยกดอกเม็ดพริกไทย สีงาช้างสวยๆ มีหน้านางชายครุยนะคะ ผืนนี้หน้านางเป็นแบบนี้ค่ะ ผ้าเชิงบนล่างนะคะ ลายแบบนี้ ผืนนี้ก็สวยอีกแบบนะคะ สีงาช้างนานๆจะนำมาทีหนึ่งนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ สามพันสามร้อยห้าสิบ บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี สนใจผ้าไหมทักทาย แอดไลน์มาคุยกันนะคะ ผ้าไหมสวยๆค่ะ ผืนต่อไปนะคะ งาช้างอีกผืนค่ะ ลายนี้ก็สวยนะคะ ห้าตะโกโทยกดอก ลายลูกแก้วนะคะ หน้านางเป็นแบบนี้ สีงาช้างแบบนี้นะคะ ขาวแดงสดใสมากนะคะ ผ้าเชิงบนล่างค่ะ มีหน้านางชายครุยนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สามพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนนี้สวยนะคะ งาช้างผืนนี้หนาหนากว่าผืนนี้นะคะ หนากว่าผืนนี้ค่ะ เนื้อผ้าหนากว่ากันนะคะ เนื้อผ้าหนาบางขึ้นอยู่กับการทอด้วยนะคะ เส้นไหมนิ่มหยาบขึ้นอยู่กับเนื้อไหมนะคะ ราคาเส้นไหมด้วยค่ะ วันนี้นำผ้าห้าตะกอทอยกดอกมาเสนอนะคะหกผืน ท่านใดสนใจแอดไลน์มาคุยกันได้นะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ